หยุดบ่ลูกพี่หยุดมื้อไม่รู้มื้ออื่น มันบอกแล้วบ่
บอกแล้วว่าหยุด ถามมันว่าวันเสาร์
นี่แหละครับ คัดสตอไว้ขาย คัดแล้วเดี๋ยวกลับแล้วครับ บ่าย 2 พู้นครับ หน้าตาดีที่สุดในมักซานนี่ครับนี่ ผู้ซอย
หล่อสุดในสตอน้อยแล้วล่ะ
ว้า นี่แม่ หล่อสุดในสตอน้อยแล้วครับนี่
บอกมึงกวาดเก่งอะ มากวาดแท้
นายจ้างคุยว่าอยู่พุ่นแล้วครับพุ่น เสียหลายๆ คุยว่าอยู่นายจ้างก็ได้ ครับผม วิดีโอสั้นๆ ครับ คลิปสั้นๆ ให้เบิ่งสถานที่ทำงานครับ มื้อนี้วันพฤหัส มื้อนี้เป็นวันหยังก่อนล่ะ มื้อนี้ออกบ่าย 2 วันเป็ดซัก เพ็กซักเขานี่แหละครับ มื้อเผาขนมปัง มื้อสุดท้าย เผาขนมปังแล้วก็สวดมนต์ มื้อสุดท้าย มื้อก็อาทิตย์ก็เฮ็ดงานปกติครับ ครับผม มื้อนี้มื้อก็เป็นยมสะบัดแล้ว มื้อนี้ก็สวัสดีครับ บาย